สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ อ้าว น้องจอนเดียเป็นอะไร
ที่ปลายเลย
สายสาย อ่าน่าจะซึมที่สายครับ น้ำมันไฮดรอลิกไหล ให้เจงเบียร์สายเด็ดอะนี่ให้ แต่รุ่มอ่ารุ่มอันนี้นะ ถ้าเป็นแบบนี้ทั้งวันนี่น้ำมันหมดแน่ครับ ไฮดรอลิก น่าจะแจ้งไปทรายนู่นอ่ะทรายลือหนู นี่นะ
มันหลุดเกาะมัน
นู่นอ่ะทรายนู่นเห็นไหมนะ ระบบยกผ่านนี่เป็นไฮดรอลิกนะครับ เป็นไฮดรอลิกยกเลย แต่ถ้าเป็นคูโบต้าจะใช้เฟืองข้างในยกนะครับ ตัวนี้ใช้ไฮดรอลิกยก นี่ครับขับเองซ่อมเองครับช่างหนึ่ง
เรียบร้อยไม่ใช่
คนละเบอร์
มีใหญ่สุดยี่สิบสี่เอง น่าจะ
นี่ครับส่วนกิฟล็อกสลักนี่จะใช้แบบนี้ครับ
ทนครับทน
ทนใช่ไหมไม่มีตกหายใช่ไหม
ทน ไม่มีหาย
<laughs> แน่นเปรี้ยเลยเนาะ
แน่นเปรี้ยครับ
ถ้าเป็นของมันนี่เดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หายเนาะ
ใช่
โอ้สุดยอดครับเสียหนึ่ง ความคิดสร้างสรรค์ครับ
ดีกว่าเราไม้อีกครับ
<laughs> นี่ครับแน่นเปรี้ยเลย โอ้ตูด อีกคันนึงนี่ขาขาด <laughs> คันนึงนี่ประจำเดือนประจำเดือนเป็นประจำเดือนครับอีกคันนึงขาขาด อันนี้นุจำเจียงป่ะ อะไรมาแล้วเนาะ รอช่างครับ จะมีช่างประจำศูนย์นะครับ ช่างประจำบริษัทนะครับ
ไม่ใช่ศูนย์คูโบต้าไม่ใช่ศูนย์จอห์นเดียร์
<laughs>
ไม่ใช่ศูนย์แคท
ศูนย์เรืองแสง <laughs> จะมีช่างประจำนะครับช่างแจ็คกับช่างเบิ้มนะครับ แต่ไม่รู้ว่าช่างไหนจะมานะ ต้องรอว่างๆนะครับเดี๋ยวมาแน่แหละ รอคำสั่งครับคำสั่งลงถึงก็มาด่วนเลย เสียงหนึ่งบอกว่าแรงแรงดีมากเลยคันนี้ กำลังนี่ดันนี่สบายๆครับจอห์นเดียร์ ห้าสี่ศูนย์สาม
ประหยัดน้ำมันกว่าฟอร์ดเยอะ
ประหยัดด้วย
ใช่
อ๋อ อันนี้มือซองป่ะ
มือมือสอง
มือสองอ๋อ
รถนอกอะ
อ๋อเก่านอกป่ะ มือสองเก่านอกครับนี่
ไปได้สปริงเตอร์เหรอ
ประหยัดน้ำมันด้วยครับ
มันโยตูไปจูสเรดันใดเรียนสเรจูสเรไงเวลนี่ เติมมาเปิ้ลมาร้อยบ้านพี่ไง
ปาด
บ้านทำพี่ไง ครับไงที่ซองทำเวลนี่
ประหยัดน้ำมันเนาะ เอาใครลงทำอะไร โอ้ปวดขี้ปวดเยี่ยวแล้ว
รถรถแอร์ครับ
<laughs> ใส่ขวดเลยเงี้ยใส่ขวดในรถนะ
ไม่เหมือนรถเราครับ ไม่ใช่
โอ้ไปแล้วครับ เสียงอะไรไม่รู้ปั๊บ
รถแรงที่ชอบ ที่ชอบเธอแบบระบืนระบืนตัวแสดงกระตระกระตรอง
อ๋อ
แสดงไปลือเกาะแกะเกาะแกะ
อืมก็แก๊กก็แก๊ก
เครื่อง เมนทาเจียแต่เธอกับ
เนาะ
ที่ชอบเธอระบืนระบืนรถหลัง
อืม มันก็นึกกระตระจะเลย
แน่แน่พาตาตุ้มรู้แต่กระตระกระตรอง
แทนที่เราส่งเลยพัดไปเลยนะ
เปลเปลไปกระตระกระตระบรอละ
แทนที่จะส่งให้มันไปเลยใช่ไหม
เหยียบรอบ
ไปเสมอเสมอโอ้นี่ครับ
มันเสมอเสมอใช่ เซฟน้ำมันด้วย
เสียหนึ่งครับประสบการณ์เยอะครับนี่ มีรถดำตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กออยเลอร์อยู่เลย
สามคัน ขายหมดแล้ว
<laughs> เสียหนึ่ง รถดำนี่แคนเตอร์ เค เอส แล้วก็เป็นเดก้านะครับเสียหนึ่งไม่ธรรมดานะครับ ประสบการณ์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ
รอได้เตอร์รุ่ยสับ
ฮะ
เตอร์รุ่ยสับไป
นี่นะ เอาไปเชื่อมป่ะ
เออ เอาไปกลึง
อ๋อ เอาไปกลึง
ถ้ากลึงมันไม่อยู่แล้วเพราะว่า แรงบิดมันเยอะเลย
ใช่ครับ นี่มันมีรอย
ติดอยู่ติดอยู่บางๆเอง
ครับ อ๋อ เพิ่งเอาไปทำมาครับ เนี่ยถ้าไม่ขาดตรงนี้ก็ขาดตรงนี้นี่เริ่มแล้วนี่ ข้างๆนี่ ซื้อมาเปลี่ยนใหม่แล้วครับรอช่างรอช่าง อ้าวเป๊ะ ยกล้อหน่อย โอ้ลั่นครับตรงนี้ลั่น อ่ะ จันเดียจันเดีย จันเดียกับฟอร์ดนี่จะทำมาแบบเหล็ก หนาๆด้วยเหมือนกันเลยนะครับ โอ้โอ้ โอ้แม็กซิจวด
โอ้แต่เปล่าเปล่าโค้ช
ฮะ ตัวเป็นตะเกียซองเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวบางร่างน้อย อ่ะเริ่มเล่นโคลนแล้วครับ ชายบ้านนา นี่ครับต้องดันไปด้วยแล้วขุดไปด้วยนะครับ ผสมไป อีกสี่ห้าวันนี้รู้เรื่องครับสาลูกนี้ โอ้เปิดน้ำแล้วครับ นี่ครับต้องมิกผสมครับ เพื่อตักไม่ให้มันเละเกินครับต้องเอาดินแข็งไปผสมกับดินขี้ตมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ